สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้พามาลุ้นกล่องนะครับ พอดีสั่งของไป มาดูข้างในนะครับ จะได้อะไร เป็นปูนขาวเปลือกหอยนะครับ พร้อมวิธีการใช้นะครับ พอดีต้นไม้ผมมีปัญหานิดหน่อยครับ มีลักษณะใบไหม้ใบเหลือง สำหรับถุงนี้ก็โดนคัตเตอร์ไปเมื่อกี้นะครับ ไม่ใช่โดยทางขนส่งเขา ครับ สามถุงก็ถุงละ 1.5 กิโลกรัม ซื้อมา 120 บาทนะครับ สามถุง ท่านใดที่มีปัญหาลักษณะเหมือนผมก็สามารถสั่งซื้อได้ทางเพจ อันนี้ผมสั่งทางเฟซบุ๊กมานะครับ เพื่อมาลองดู เห็นเขาโฆษณา ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับผม และอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆ ของทางช่องไปสะปะเด้อด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอสวัสดีครับผม